ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ประกาศด่วนที่สุด จังหวัดนี้เป็นพื้นที่เฝ้าระวัง ด่วนที่สุด จังหวัดนี้ประกาศให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวัง คลื่นลมแรง เริ่มตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกหก นายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปฏิบัติราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ในฐานะผู้อำนวยการจังหวัดออกประกาศ ระบุด้วยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง กปภก มีหนังสือด่วนที่สุดถึงมทเล็บ กปภก หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ทับวหนึ่ง ลงวันที่สี่มกราคมสองห้าหกหก แจ้งว่าได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยงกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศฉบับที่หนึ่ง วงเล็บ หนึ่งทับสองห้าหกหก ลงวันที่สี่มกราคมสองห้าหกหก เวลาห้านาฬิกาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มที่จะมีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนเข้าใกล้ปลายแหลมยวนประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรและกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้มีประกาศฉบับที่หนึ่งทับสองห้าหกหกลงวันที่ห้ามกราคมสองห้าหกหกให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ ทั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอเมืองเพชรบุรีบ้านแหลมท่ายางชะอำเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์คลื่นลมแรงระหว่างวันที่หกถึงสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกหก จึงขอให้ติดตามสถานการณ์และแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยทราบล่วงหน้า และดำเนินการดังนี้กรณีคลื่นลมแรงให้สั่งการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่รับผิดชอบออกประกาศหรือติดตั้งสัญญาณการแจ้งเตือนประชาชน บริเวณชายฝั่งทะเล และแจ้งนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำทะเลในช่วงที่มีคลื่นลมแรงโดยเด็ดขาด การเดินเรือให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเช่นกรมเจ้าท่ากองทัพเรือตำรวจน้ำแจ้งเตือนการเดินเรือโดยให้ชาวเรือผู้บังคับเรือผู้ประกอบการเดินเรือโดยสารเดินเรือด้วยความระมัดระวังให้มากขึ้นและหากสถานการณ์ในพื้นที่ที่มีแนวโน้มรุนแรง ให้พิจารณาห้ามการเดินเรือออกจากฝั่งโดยเด็ดขาดทั้งนี้ขอให้ประชาสัมพันธ์ไปยังสื่อต่างๆ หากเกิดสถานการณ์และได้รับผลกระทบและต้องการความช่วยเหลือเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติ สามารถแจ้งเหตุมายังกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรีผ่านโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม สอง ห้า สอง หก สอง สาม ศูนย์ หรือสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและรายงานผลการปฏิบัติงานจนกว่าสถานการณ์จะสิ้นสุด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ